暴走族。
อะไหล่แต่งรถ Bosozoku ต้องมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนสำคัญ ในพื้นที่แห่งนี้เราจะมาแนะนำชิ้นส่วนที่จำเป็น ย้ำว่าสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นสำหรับการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ Bosozoku และถือได้ว่าเป็นมุมมองที่คนญี่ปุ่นมีต่อรถสไตล์นี้สำหรับการที่จะเรียกได้ว่าเป็น 旧車會 หรือ Bosozoku มันจะต้องมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนสำคัญ เรามาเริ่มกันที่หัวจรวดกันเลย หัวจรวดหรือครอบจรวดเป็นชิ้นส่วนครอบที่ยื่นจากถังน้ำมันไปทางไฟหน้ารถ และเดิมทีนิยมใช้ในหมู่นักแข่งคาเฟ่ แต่ได้วิวัฒนาการรูปทรงให้ดูปราดเปรียวมีความคล่องตัวมากขึ้นเมื่อต้องมีการติดตั้งในระดับที่สูง แทนที่การติดตั้งในมุมต่ำในรูปแบบของคาเฟ่เรเซอร์ ส่วนไฟหน้าครอบจรวดก็มีสองแบบ แบบที่เราเห็นกันมากที่สุดก็จะเป็นไฟหน้าทรงกลมและอีกแบบมีไฟหน้าขนาดเล็กสองดวงคู่กัน หรือที่เราเรียกกันว่าหัวจรวดไฟคู่ ชิล เอ เอฟ หรือ เอ เอฟ อาซาฮิ ก็คือแผ่นบังลมหน้ารถ ลักษณะเป็นบังลมหน้าจอที่ติดอยู่ที่ด้านบนของไฟหน้า มีจุดยึดเข้ากับตำแหน่งของแฮนด์หรือจะยึดกับหูช้างจับไฟหน้ารถก็ได้ตามสะดวกซึ่งไม่เพียงแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของรถจักรยานยนต์เท่านั้น แต่ยังป้องกันลมแมลงและฝนขณะขับขี่รถได้อีกด้วย กระจกบังลมปกป้องร่างกายของเราจากก้อนกรวดที่กระเด็นจากรถด้านหน้าและแมลงที่บินไปมา ดังนั้น ชิล เอ เอฟ หรือกระจกบังลมหน้ารถจึงทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้เรานั่นเอง แต่ในกรณีที่เราเอามาดัดให้โค้งเพื่อให้ดูเป็นภาพลักษณ์ของ Bosozoku มากขึ้นมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของบังลมพวกนี้ลดลงมาเล็กน้อยเนื่องจากลักษณะที่เป็นทรงกลมหรือครึ่งวงกลมที่โค้งมนมากขึ้น ไม่ได้แผ่วงกว้างเหมือนของเดิม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าอยากมีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ หรืออยากมีไว้ใส่เพื่อเปลี่ยนแปลงทรงของรถให้ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แผ่นสามชั้นหรือเบาะสามชั้น เป็นเบาะนั่งสามช็อตของรถมอเตอร์ไซค์มีขั้นระหว่างผู้ขี่และผู้ซ้อน และยังมีสเต็ปหลังตีคู่อีกขั้นถัดจากคนซ้อนและเป็นประเภทของเบาะที่มีพนักพิงกระโดดขึ้นได้ตามความสูงระดับที่เราต้องการ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่ได้แสดงถึงไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ด้วยการเพิ่มตัวอักษรและการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ต่างๆ ครอบหางหรือครอบท้าย ครอบท้ายเป็นกระจังที่ยื่นจากส่วนล่างของเบาะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปยังไฟท้าย เป็นส่วนที่แสดงถึงบุคลิกลักษณะเฉพาะเช่นมีลักษณะทรงฝาท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ที่กล่าวกันว่าเป็นรถที่มีชื่อเสียงอย่าง แซด สอง และอีกแบบที่เรียกกันว่าหางกุ้ง เป็นลักษณะชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อกับส่วนท้ายใต้เบาะของรถเป็นกระโจมหางกระดกสูงขึ้นมา ย้ำว่าต้องกระดกสูงขึ้นมาเท่านั้นถึงจะเรียกว่าหางกุ้ง ส่วนหางหรือครอบท้ายของบีดเนี่ยและสินค้าแบรนด์อื่นๆที่ทำซ้ำในทรงที่คล้ายของบีดทรงของหางบีดนี้จะเป็นมาตรฐานที่มักใช้ร่วมกับรถครอบครัวรถ Bosozoku และยังใช้ได้กับการตกแต่งรถสไตล์อื่นๆได้อีกด้วยครอบท้ายของบีดจะเป็นลักษณะที่แคบแบนลงเหมือนกระดานและกระดกขึ้นเล็กน้อยคนญี่ปุ่นถือว่าเป็นหางที่ได้มาตรฐานที่สามารถใช้ร่วมกับรถสไตล์อื่นๆได้หลากหลายเลย ชุดสีลวดลายต่างๆนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกเช่นกันที่จะทำให้รถของเราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของเจ้าของรถได้ดีไม่น้อยจะสีธรรมดาหรือสีเกล็ดขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าของรถล้วนๆ แฮนด์โอนิฮันโอนิฮันเป็นตัวย่อของโอนิแฮนเดิลโอนิแฮนเดิลเป็นด้ามที่มีรูปร่างเหมือนอาวุธของปีศาจโดยที่ด้ามถูกบีบไปที่ตรงกลางหรือมีองศาแฮนด์ที่แคบลงและส่วนปลายของด้ามยื่นขึ้นไปในแนวทะแยงมุมโอนิฮันมีด้ามจับที่แคบซึ่งแคบลงไปตรงกลางและส่วนปลายของแฮนด์ที่จับก็ทำมุมได้เช่นกันดังนั้นจึงมีข้อดีที่ด้ามจับจะไม่หักง่ายเมื่อรถจักรยานยนต์เกิดพลิกคว่ำหากเราทำมุมสุดโต่งมากไปมันจะรบกวนการทำงานของคลัตช์และเบรกเมื่อเราใช้มันมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีความชำนาญหรือถนัดดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับรูปลักษณ์และระยะการใช้งานจริงให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน ท่อไอเสียหรือท่อตรงแบบตัดปลายท่อออกที่เราได้เห็นกันไปคงจะเป็นภาพลักษณ์ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ท่อไอเสียแบบตรงเป็นท่อไอเสียที่มีไอเสียจากเครื่องยนต์ออกมาโดยตรงแบบตามที่เป็นอยู่โดยไม่มีการแทรกแซงใดๆจากตัวเก็บเสียงเพื่อจุดประสงค์ในการเก็บเสียงภายในท่อให้เบาลงท่อแบบตรงเนื่องจากเป็นท่อที่ไม่มีสิ่งกีดขวางเช่นเครื่องกรองชั้นกรองเก็บเสียงต่างๆเอฟเฟกต์การอุดเสียงจึงเป็นศูนย์เป็นการส่งกำลังเสียงโดยตรงที่ดังลั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเสียงเมื่อหมุนที่รอบต่อนาทีสูงๆเป็นรูปทรงของท่อไอเสียที่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นทรงคลาสสิกหรือ signature ของชนเผ่าเร่ร่อนหรือชาว Bosozoku ของเรานั่นเองเสาธงที่ล้อหน้าของรถชนเผ่าเร่ร่อนหรือชาว Bosozoku คือเสาที่นิยมติดกับโช้คหน้าและมีลักษณะเอียงไปด้านหน้าเล็กน้อยและยื่นสูงขึ้นไปแต่ว่ากันว่าเสาธงเหล่านี้มีที่มาจากกลุ่มนักข่าวในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในขณะนั้นซึ่งเป็นปีที่ยังมีเพียงกล้องสำหรับการถ่ายเหตุการณ์ต่างๆและไม่มีวิธีการสื่อสารเช่นอีเมลอย่างปัจจุบันที่เป็นอยู่ตอนนี้ จึงเป็นหน้าที่ของ Press Rider จัดส่งฟิล์มหรือข่าวสารให้บริษัทโดยรถมอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็ว Press Rider หรือผู้ที่ต้องมีการรับผิดชอบในการส่งภาพม้วนฟิล์มและข่าวสารให้บริษัทโดยเร็วที่สุดเช่นการยิงสกู๊ปที่รวดเร็วกลุ่มคนเหล่านี้ต้องการอุทาหรณ์หรือบ่งบอกว่าพวกเขาเป็นนักข่าว และขอการอำนวยความสะดวกหรือเป็นการขอทางแก่การจราจรอื่นๆ เสาที่ติดอยู่หน้ารถจักรยานยนต์นี้ที่ Peace Rider ใช้ถูกกลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนหรือชาว Bosozoku นำไปใช้เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในการตกแต่งรถ สุดท้ายนี้ Yankee horn หรือลำโพง horn ถือเป็นอีกสิ่งที่เรียกว่าของมันต้องมี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ชอบก็จะไม่ใช้ก็ได้ โดยทั่วไปให้เสียงสูงและมีเสียงดังมีรูปร่างแต่เหมือนเครื่องเป่าทองเหลือง มีตั้งแต่เสียงเดียวไปจนถึงแบบเจ็ดเสียง และลำโพง horn อีกแบบหนึ่งก็เอาไว้ใช้เปิดเพลงได้ด้วย การทำรถมอเตอร์ไซค์ Bosozoku ในชิ้นส่วนที่เป็นสิ่งหลักๆ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เยอะแยะมากมายจนเกินไป เพียงแต่ว่าของแต่ละสิ่งมันค่อนข้างมีราคาและมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน ตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปพบกับการค้นหาสิ่งของ ของแต่งต่างๆจะหาได้ยังไง ใช้คำศัพท์แบบไหน prop เสริมของแต่งย่อยอื่นๆยังมีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้พูด ตอนต่อไปรู้กัน